สวัสดีครับ พี่ๆอาจารย์ทุกท่าน ผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้เราจะมาดูว่ามีดหมอหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำไมถึงแตกต่างกัน แตกต่างกันยังไง ด้วยใบแบบไหน มันถึงมีความสวยผิดกัน ส่วนตัวขอให้แท้พอนะครับ ท่านใดมองหาวัตถุมงคล หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวย หลวงพ่อพัดไว้ใช้งานทักแชท ทักมาเป็น Facebook ก็ได้ คณิตจันเขียว KC บารมีพุทธสโร รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ ไม่รับไม่รับเช็คเกแท้ หรือจะติดต่อเป็นทางด้านเพจก็ได้นะครับ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่างเงี้ยพี่ๆเคยเห็นกันแล้ว อย่างที่เราเห็นมันจะมีสองแบบ มีด้ามไม้กับด้ามกระดูก อ่ะ ด้ามด้ามไม้เนี่ยเคยเห็นกันแล้ว เดี๋ยวผมแยกออกไป ด้ามกระดูกเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ทำไมมันถึงมีสองแบบ กระดูกเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลย จะมองเห็นเป็นเสี้ยนเลย จะมองเห็นเป็นเส้น ดำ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 หรือด่างๆ ถ้าเป็นงาเนี่ยมันก็จะเป็นเส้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 น อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกัน โดยนอกข้างนอกโดยรวมเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆ มันเป็นมีดปีเดียวกัน มันเป็นมีดเหมือนกัน มันผิดกันแค่ที่ใบครับ ใบสวยกับไม่สวย ใบสวยกับสวยน้อย ใช้คำว่าสวยน้อยดีกว่า เพราะมันสวยเหมือนกันอ่ะ มันแท้อ่ะ ผมให้ดูเป็นทางด้านโค้ดก่อน โค้ดก็ยังเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ใบใบใบมันจะผิดกันเลย โค้ดมีดวัดปี วัดโฆสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมโค้ดชัด โค้ดดูง่ายมากนะครับ ผมดึงให้ดูนะครับ ใบเล่มนี้จะเงาเลย เห็นไหมครับ เงาวิบวับวิบวับจับใจเลย เห็นไหมครับ มันจะมีใบเงากับใบธรรมดา นะครับ ใบเงากับใบด้าน ส่วนตัวว่าสวยทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับ ดู <coughs> อย่างนี้ดีกว่า นะครับ หน้าเกี้ยวเหมือนกันทุกอย่าง ลายอักขระเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน ผิดแค่ใบเงากับใบด้านนะครับ นะ อยู่ที่คนชอบนะครับ แต่ผมมาชอบมาสองแบบถ้ามันแท้ ด้ามกระดูก กระดูกอ้วน กระดูกได้รูป ตามสัดส่วนของมีด ไม่เท่ากันนะครับ แล้ว แล้วแต่ช่างจะเหลามา เห็นไหมครับ ใบเงาวิบ เนี่ย มีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขนาดใบมีด ห้า นิ้ว ใบเงากับใบด้าน ศึกษาสะสมและรับชมร่วมกันนะครับ เห็นไหมครับ โค้ดเหมือนกัน อักขระเหมือนกัน ลายหน้าเกี้ยวเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ผิดแค่ใบเงากับใบด้าน ดูทางด้านนี้ เห็นไหมครับ มันจะเห็นชัดเลยว่าใบใบมันผิดกัน สวยทั้งสองแบบนะครับเก็บทั้งสองแบบเลยยิ่งดี นะครับ อักขระอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันทุกอย่าง รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ ไม่รับเช็คเกแท้ ถามเกแท้ไม่ต้องส่งมานะครับถ้าจะขายแล้วส่งมา ราคาพอมีมุมไปต่อได้ ส่งมาได้เลยครับ บางคนบอกรับหมด บางคนบอกรับหมดนะครับไม่ต้องราคามีมุมขอโทษนะครับพี่พระเล่นกันสามหมื่นผมขายพี่สี่หมื่นเงี้ยพี่ซื้อไหมพี่ก็ไม่ซื้อพี่ก็ต้องต่อราคาดีพี่ไม่ต้องมาโชว์แอคนะครับ ทุกอย่างมันราคามันพอไปได้บวกร้อยสองร้อยบวกสามร้อยผมเอาหมดนะครับ ราคามีมุมเขาเรียกราคามีมุมคือสมมุติ เล่นกันสามพัน พี่เปิดมาสองพันห้าอ่ะผมไปได้ผมก็ไปได้ผมก็ไปต่อ เดี๋ยวว่างั้นนี้นะครับมีดไม่ใช่มาแล้วขายได้เลยมีดต้องรอเวลาในการขายทุกอย่างทุกชิ้นผ้าทุกชิ้นต้องรอเวลาในการขายนะครับ ผมเห็นว่ามีมุมได้กำไรร้อยสองร้อยผมก็เอานะครับไม่ใช่ว่าพี่ส่งมาปุ๊บพรุ่งนี้ผมขายมันยากนะครับที่จะขายได้ไวขนาดนั้น มือต้องถึงนะครับเห็นไหมครับ สวยงามมากครับ มีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามแบบนี้ดูง่ายนะครับ แบบนี้ดูแท้นะผมดูง่ายนะครับ เล่มนี้ผมสองเล่มนี้ผมได้มาจากอ่าลุงข้างวัดอีกท่านหนึ่งพอดีเขาส่งมาผมบอกเอาแท้ครับลุงส่งมาเลยราคาไปได้ผมเอาหมด ท่านใดมองหาไปใช้งานทักแชทนะครับ ใบเงามีเล่มเดียวนะครับผ่านมือแค่สองเล่ม เล่มแรกไปแล้วเหลือเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นใบเงา ราคาเท่ากันนะครับ ผมตีราคาที่ความแท้นะครับผมไม่ได้ตีราคาที่ความ เงาหรืออะไร ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังปั้น YouTube นะครับเขาบอกให้ปั้น YouTube ไว้ เดี๋ยวจะมีคนติดตามเยอะนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกำลังเร่งทำคลิปให้อยู่ งานประกวดก็เยอะงานประจำก็เร่งนะครับ นะครับเห็นไหมครับ มีดหมอหลวงพ่อกวยจุตินทโรหกห้าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้ามกระดูกฝักกระดูกใบมีดห้านิ้ว นะครับ ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ